อ่าครับสำหรับเครื่องซักผ้าระบบอินเวอร์เตอร์นะครับอ่าที่เป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ อ่า <coughs> อาการซักได้ตามปกตินะครับ แต่พอจะปั่นหมาดนะครับ มอเตอร์จะหมุนกุกกุกกักกักกุกกุกกักกักนะครับ เสร็จแล้วบางครั้งมันจะปล่อยน้ำเข้าถังมาเริ่มซักใหม่นะครับ พอซักเสร็จ มันเดนน้ำออก มันก็จะออกอาการเดิมนะครับ มอเตอร์หมุนไม่ได้ครับกุกกุกกักกักกุกกุกกักเหมือนเหมือนว่ามอเตอร์มันติดขัดอะไรนะครับอ่าสักแป๊บหนึ่งมันก็จะปล่อยน้ำเข้าถังมาเริ่มซักใหม่นะครับ อาการนี้มาจากเซ็นเซอร์นะครับ อ่าเซ็นเซอร์มอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าอ่าหกรูนะครับ เป็นอ่าที่เสียบขาช็อคอ่าซ็อกเก็ตของไอตัวเซ็นเซอร์นะครับอ่าตอนนี้ของผมไม่มีมาแสดงให้ดูนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้มันจำง่ายนะครับสำหรับโตชิบ้ามันจะเป็นเลข สอง ติดอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับ <coughs> ถ้ามันซักได้ตามปกติเดนน้ำออกแล้วอ่าไม่ปั่นหมาดปล่อยน้ำเข้าถังมาซักใหม่นะครับ ให้ไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เลข สอง นะครับ